กดทำอะไร
กูทำทำให้เห็นแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ให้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 หายแพ้
อื
จุดจุด
ม แพ้หิวอ่ะ
ให้หิวกบแพ้ ให้หิวนม
อืม ไหนแพ้กินยังไง ไหนแพ้กินนมยังไง
อุ้ยตีนใครตด
เหม็นนะ
เหม็นไหม
เหม็น
เหม็นยังไง อย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้เหม็นมากไหมลูก
ไม่แค่หิวนม ไม่ จุดจุด จุด เนี่ย นี่ไง น้ำแพ้ นี่ไงน้ำแพ้ เดี๋ยวเปิด ให้น้ำแพ้ น้ำแพ้หิวพ่อให้ให้ไหม
จ๋าลูก ให้นมแพ้ไง
พ่อให้ลูก
มีให้กระต่ายไหมกระต่ายกินยังไงกระต่าย
จะไก่กินเทโรด
อ๋อ กระต่ายกินเยอะไหมลูก
พ่อให้ไปให้ให้แพ้ไหม
แพ้อิ่มแล้วให้กระต่ายมั่ง
แต่ด่าไหมแต่ด่าหิว
ใช่ให้กระต่ายด้วยลูก
แต่ด่าเนอะแต่ด่าหิวนมเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ให้คนนี้ให้ให้แต่ด่านะ
ใช่ค่ะ
อ่ะให้ไหน
หมดยังจ่ายตังค์ยัง
แต่ตั้งแล้ว
จ่ายตังค์กี่บาท
สามร้อยห้าบาทนี่ไง
สามร้อยกว่าบาทนี่ไงเอามาออก
นี่ไง เขานี่ไงไอติม
ไอติมให้แพ้กิน
อุ้ยทำไม